เธอวันนี้เรามากินอาหารจีนแล้วใครจะจ่ายล่ะ
แอบมากินของฟรีเตี่ยกับแม่จ่ายไป
เดี๋ยวแล้วถ้าเกิดว่าพี่เอบอกว่าให้กูจ่ายล่ะ <laughs> แม่ค่ะเตี่ยค่ะสวัสดีค่ะเจ๊สวัสดีค่ะไม่ได้กินอะไรนะคะ
ก็บอกว่ามื้อนี้จะให้พี่ออกพี่ก็เลยกลัวจ่ายเงินไงก็เลยย้ายมานั่งกินคนเดียว
อ้าวเหรอ
กิน กินข้าวกับพริกป่นก็พอแล้ว
อ๋อ
เศรษฐกิจไม่ดี
สรุปพริกป่นแพงกว่าที่อื่นนะคะขอบคุณค่ะ
ขอข้าวให้ให้มาดามถ้วยหนึ่งแล้วปักธูปมาด้วยดอก
แรงนะอีพี่ผัวเนี่ย ไม่น่าล่ะถึงไม่มีแฟนสักทีนึง
เอ้าเตี่ยกับแม่นั่งทำอะไรอยู่ตักข้าวให้ลูกสะใภ้กินสิ
ถ้าไปข้าวไม่มีอ่ะ
กับข้าวอะไรล่ะแม่ยังไม่มีข้าวเลยค่ะดูนะคะเหลือไว้ให้ลูกกินนะคะ
ไม่เดี๋ยวสั่งใหม่ลูก
เอาเอาเดี๋ยวสั่งใหม่ลูกกลัวเสียหน้าไงอัดไว้นะคะถ้าเกิดว่าไม่นั้นนะให้ดูดขาไก่แล้วค่ะ เอาจะเล่นอะไรก็เล่นเล่นสิ
เอาก็ไม่ถามก่อน
ช้า ผู้กำกับผู้กำกับที่แม่ผัวฉันบอกเลยว่าเนี่ยมิน่าล่ะถึงชวนแพมมาอยากออกกล้อง
เพิ่มไหม เออก็ต้องถาม ถามมาสิจะกินอะไรเพิ่มไหม
ไม่อยากถามเพราะรู้ว่าอิ่มแล้วตัวบวมขนาดนี้
ถามหน่อยนะ อ่าถามหน่อยถามหน่อย
อ่ะอยากกินอะไร
อยากกินปูผัดผงกะหรี่
แค่นี้ ไม่เจ็บไม่สะเทือน
ปิงทะเลที่นี่ก็ไม่มีนะมีผีทะเล
เออแล้วเสียงจะเข้าไหมล่ะมึง
ซูมไปนู้นด้วยซูมไปนู้นด้วยสิผีทะเลนะ
มึงแล้วเสียงจะเข้าไหมล่ะเอาไม้มากำไว้นั่นน่ะอันนั้นไม้นะคะ
กับข้าวมาแล้วทำไมไม่กินเหล้ากินสิ
มาแต่กับข้าวไม่มี แล้วกูต้องจุดธูปใส่ข้าวเหรอ
อ่ากลัวมีพิษ
ขอตะเกียบเงินได้ไหมคะ น่าจะเลอะสารพิษน่าดูนะคะ ร้านทาโร่สยามนี่เขาน่ากลัวกว่าที่คิดนะคะ
ได้ถ้วยมาใหม่อ่ะคนอ่านผิดเรียกตลอดเลยนะนี่ไง brand ambassador เพื่อนอ่านว่า ambassador
ซึ่งแปลว่าดอไม่ใช่แปลว่าอวัยวะเพศนะคะแปลว่าประตูค่ะประตูหลังค่ะ
ตู่ ทาโร่
แม่เดี๋ยวแพมจ่ายเองก็ได้ถ้าแม่ไม่มีตังค์จ่ายอะค่ะแม่ไม่ต้องไปล้างจานหรอกค่ะ
อืมดูถูก
โคตรน่าสงสารเลยอะแม่ผัวน่าสงสารมาก
ดูถูกเลยเด็ นี่มีลอตเตอรี่ด้วยนะ
ฮะจ่ายตังค์เป็นลอตเตอรี่เหรอคะโอ้ยเนี่ยเอาตังค์มาให้เป็นปึกเลย
มีตังค์ไม่มี
ตังค์แม่มีนะคะผัวแม่ก็มีนะคะ
ใช่
ใครไม่มีผัว
โนด
ตัดภาพไปที่ทางโน้น
โนดโนด
นี่นี่นี่
ไม่มีผัวแต่หลวมมาก พบแล้วอุโมงค์ผาเมือง กับข้าวมาแล้วนะคะแม่คะทำไมถึงมากินที่นี่ล่ะคะ
เอาน้ำแข็งแช่ด้วย ลูกชายเขาชวน
ลูกชายคนไหนคะ
เนี่ย
อันนั้นลูกสาวค่ะ
เอาลูกสาวเหรออ่ะ
ลูกชาย
ลูกชาย
นี่นะสั่งมาให้เลยเนี่ย
สั่งมาให้แล้วจ่ายปะ
กุ้งผัดผงกะหรี่ไม่ใช่เหรอนึกว่ากุ้ง
ไม่ใช่ถ้วยมันแบนเกินปิ้นออกข้างนอกกระเด็นกระดอนหมดแม่ผัวฉันเก็บไปใส่ถ้วยนู่น
เก็บให้เตี่ยกิน
<laughs> เอาข้าวมาใส่นี่ง่ายกว่า <laughs>
ใครเป็นคนจ่ายมือนี้ พี่จ่าย
หน้าตาอย่างพี่เนี่ยนะ ขนาดให้หนูไปงานเนี่ยยังไม่ให้ตังค์สักบาทหนึ่ง
เอาก็ให้แล้วแม่
ที่จอดรถก็ไม่มี
มื้อนี้ห้าพันกว่าบาทเองถูกๆมากๆเลย
อาถ้านั้นซื้ออีกให้ครบหมื่น
เดี๋ยว
มื้อนี้ไม่ถึงหมื่นไม่กลับบ้าน
เดี๋ยว น้องๆเดี๋ยวเช็คบิลโต๊ะนี้เลยนะเดี๋ยวมันสั่งเพิ่ม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขออนุญาตไปล้วงคออ้วกออกมาก่อนแล้วก็สั่งกินใหม่ได้ไหมคะ
อ้าวขอบคุณเจ้ามือขอบคุณเจ้ามือสามสองหนึ่ง
กองไว้ตรงนั้นแหละ
พี่คะนี่ไหว้นะคะไม่ใช่ขี้
โอเค
<laughs>